สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ แปด ธันวาคม จบไปแล้วนะครับ นัดที่ สิบห้า epl ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองคู่สุดท้าย ก็เอเวอร์ตัน ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง ชนะ สามศูนย์ นะครับผม อ่าก็เอาสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลสาริกาดงที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงไป สามศูนย์ ถือว่าแอดถือว่าพลิกล็อกไปนิดๆอะไรประมาณนี้ ก็ทำให้ลำดับของเอเวอร์ตันหนีโซนตกชั้นมาหนึ่งลำดับอยู่ที่ลำดับที่ สิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่ลำดับที่ สิบเจ็ด แข่ง สิบห้า ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ เจ็ด ก็ถูกตัดไป สิบ แต้ม ตอนนี้มีอยู่ สิบ แต้มนะครับเชื่อว่าเอเวอร์ตันเอาตัวรอดได้แน่ๆ ก็ส่วนทีมที่แพ้ก็คือนิวคาสเซิลก็ยังอยู่ลำดับเดิมครับอยู่ที่ เจ็ด นะครับ แข่ง สิบห้า ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ ห้า มี ยี่สิบหก คะแนนนะครับผม แล้วก็คู่สุดฮอตประจำวันนี้ สเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนนะครับ สเปอร์แพ้คาบ้านครับ หนึ่งประตูต่อสองนะครับ สุดมันเลยครับ ก็ทำให้ลำดับของสเปอร์ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แข่ง แข่ง สิบห้า ชนะ แปด แพ้ แพ้ สี่ เสมอ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนเวสต์แฮมนะครับ ก็ยังอยู่ลำดับเดิมนะฮะ ลำดับที่ เก้า แข่ง สิบห้า ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ ห้า มี ยี่สิบสี่ แต้มนะครับก็สรุปภาพรวมอย่างนี้นะครับ สรุปภาพรวมอาร์เซนอลยังนำอยู่อันดับที่หนึ่ง แข่ง สิบห้า ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี สามสิบหก แต้ม ลิเวอร์พูลอันดับ สอง แข่ง สิบห้า ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง อยู่ สามสิบสี่ แต้มนะครับ แอสตันวิลล่าอยู่ลำดับที่ สิบ เอ้ย อยู่ลำดับที่ สาม แข่ง สิบห้า ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ สาม มี สามสิบสอง แต้ม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง สิบห้า ชนะ เก้า แพ้ สาม เสมอ สาม มี สามสิบ แต้ม สเปอร์นะครับ แข่ง สิบห้า ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สี่ มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ลำดับที่ หก แข่ง สิบห้า ชนะ เก้า แพ้ หก มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม ก็ลดหลั่งกันลงมานะครับ มาดู สาม ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็ยังลูตันนะครับ ตกลงมาแล้วครับ ลูตัน แข่ง สิบห้า ชนะ สองเสมอ สาม แพ้ สิบ มี เก้า แต้ม ตามด้วยเบิร์นลี่มี เจ็ด แต้ม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี ห้า แต้มนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกนะครับ เตะวันเว้นวันเลยครับ ช่วงนี้นะครับ ก็รักใครชอบใครก็เชียร์เหมือนเดิมนะครับผม พบกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ